Boys and girls, welcome to the spectacular Girls' Day Summer Party. Hey, are you ready?
ก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการส่งเสริมสุขภาพบุคลากร สร้างจิตสดใสร่างกายแข็งแรงนะคะ
ความโกรธมันจะหายไปอย่างเร็วมากนะคะ มันจะไม่ทันที่จะทำให้อนุมูลอิสระในเลือดของท่านแตกตัวหรอกค่ะนะไม่งั้นโกรธบ่อยๆนี่อนุมูลอิสระมันแตกตัวนะเป็นมะเร็งนะคะ อย่าโกรธบ่อยนะคะ
사랑을 톡 쏘니까 달콤한 유혹에 빠져 나. Oh yeah. Call me a darling, darling 나를 녹여줘. Sugar pop, my lollipop 소리칠 거야. Call you my darling, darling.
ถ้าท่านใดมีนมสดอยากจะใช้นมสดทำก็ได้ ท่านต้องเอานมสดไปต้ม นะคะ ไปต้มให้เดือดปุดๆก่อน แล้วก็ฆ่าเชื้อแบคทีเรียอื่นในนมให้หมดนะ แล้วค่อยมาใส่เชื้อ นะคะ ทิ้งไว้อุ่นจัดแบบมือทนได้นะคะ เวลาที่ทำนมโยเกิร์ตนี่นะคะ อุณหภูมิจะต้องอยู่ที่ประมาณ 40 องศานะ จับดูค่ะ เอามือจับดูว่า อุ่นแบบมือเราจับได้ อังได้นี่แหละนะคะ ได้เลย ใส่ นะคะ โยเกิร์ตเข้าไป 1 ช้อนโต๊ะ นะ ที่เป็นเชื้อเนี่ยนะคะ ที่เหลือท่านรับประทานได้เลยนะคะ เชื้อโยเกิร์ตเนี่ยนะคะ ที่ซื้อมานะ เพราะว่าเวลาเราทำเป็นโยเกิร์ตแล้ว เราใช้โยเกิร์ตของเราเป็นเชื้อต่อได้เลย นะ ใช้เชื้อเป็นเชื้อต่อได้เลยนะคะ เทใส่แก้วรินไว้นะคะ อบไว้ในกระติก 8 ชั่วโมง นะคะ เวลามันเป็นโยเกิร์ตมันจะ curd เป็นเหมือนเต้าหวยนะคะ เราก็เอามาใส่ผลไม้จะทานเมื่อไหร่ก็ค่อยใส่นะคะ จะใส่ผลไม้ อยากจะทำเป็นนมเปรี้ยวก็ไปใส่กับน้ำผลไม้ค่ะ ชงละลายกันก็เป็นนมเปรี้ยวรสผลไม้ ซึ่งไม่มีน้ำตาล เห็นไหมคะ
화끈해 더 뜨겁게 Only you, only you. 쏟아지는 바닷가 위에 살포시 그대 무릎에 기대 누워 잠들고 Call me darling, darling 나를 녹여줘. Sugar pop, lollipop 소리칠 거야. Oh yeah, darling, darling 그댄 달콤해 화끈해 더 뜨겁게 Only you, only you, only you, only you.
Ladies and gentlemen, boys and girls, welcome to the spectacular Girls' Day Summer Party. Hey, are you ready?
요즘 연인들은 키스하고 시작한대. 사랑을 어리숙해도 내 낯을 가리는데
เชิญทุกท่านวางสัมภาระไว้บนเก้าอี้แล้วก็ลงมานั่งที่พื้นเป็นแถวรถไฟนะคะ ขอเตือต่อแถวเป็นรถไฟเลยค่ะ เราจะมาหัดนวด
못했는데 사랑을 나비처럼 내 맘에 날아앉아 벌처럼 사랑을 톡 쏘니까 달콤한 유혹에
การนวดนี่สำคัญมาก มันเป็นศิลปะ นะ แล้วก็เป็นศาสตร์ของการนวดจริงๆ ที่การนวดไทยเนี่ยไม่ต้องแรงมากนะคะ โดยเฉพาะการนวดไทยที่เป็นแบบในราชสำนักนะคะ แบบในราชสำนักก็ยิ่งใช้เฉพาะนิ้วมือเท่านั้นเอง เพราะว่านวดถวายพระมหากษัตริย์นะสมัยโบราณเนี่ยนะจะเป็นการใช้แค่นิ้วมือไม่เคยใช้อย่างอื่นนอกจากนิ้วมือนะคะศอกเข่าอะไรไม่ได้หมดนะคะ เพราะฉะนั้นการนวดแบบในราชสำนักเนี่ยจะเป็นการนวดใช้เฉพาะนิ้วมือ แล้วเขาต้องนวดตามกดจุดหลอดเลือดท่อน้ำเหลืองเส้นประสาท
Sugar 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 너만이 나의 스타. 사랑에 빠진 소재로 노래를 불러볼까. 달아 달아 밝아 저 달도 내 맘 알까. Sugar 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 달콤해 너무 baby. 상큼하게 톡톡 쏘라 팝팝팝 내 목이 따끔하고 간지럽게 my my my. I fell in love with you. 빠져들고 싶어 네 안에 나비처럼 내 맘에 날아앉아 벌처럼 사랑을 톡 쏘니까 달콤한 유혹에 빠져 나. Oh yeah. Call me a darling darling 나를 녹여줘. Sugar pop my lollipop 소리칠 거야. Call you my darling darling 그댄 달콤해. Oh 화끈해 더 뜨겁게 Only you.
เป็นไงคะลำบากไหม สไลด์ไปสไลด์มาลำบากไหมคะ เราต้องใช้แรงเยอะนะคะ เพราะว่าต้องสร้างแรง คราวนี้เตะข้างหลังสิคะลองเตะข้างหลัง ยกขึ้นค่ะ ค่ะไปค่ะไปค่ะไปค่ะ ให้ไวหน่อยให้ไวหน่อยเร็วเร็วเร็วไปเห็นต่อ
Ladies and gentlemen, boys and girls, welcome to the spectacular Girls' Day Summer Party. Hey, are you ready?
요즘 연인들은 키스하고 시작한대. 사랑을 어리숙하고 난 낯을 가리는데 사랑을 내 틀 안에 갇혀 매일 가짜 같은 진짜 사랑도 I fell in love with you 표현 못했는데 사랑을 나비처럼 내 맘에 날아앉아 벌처럼 사랑을 톡 쏘니까 달콤한 유혹에 빠져 나. Oh yeah. Call me your darling, darling 나를 녹여줘. Sugar pop, my lollipop 소리칠 거야. Call you my darling, darling 그댄 달콤해. Oh 화끈해 더 뜨겁게
กลุ่มที่หนึ่งคืออะไรคะสีแดง ขนมปังขาว ขนมปังขาวไม่ถูกค่ะ ขนมปังขาวต้องมาอยู่กลุ่มนี้ คนที่สองหมูย่างถูกต้องกลับไปนั่งที่เอากระดาษวาง
Sugar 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 너만이 나의 스타. 사랑에 빠져 소재로 노래를 불러볼까. 달아 달아 밝아 저 달도 내 맘 알까. Sugar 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 달콤해 Oh baby 상큼하게 톡톡 쏘라 팝팝팝 내 목이 따끔하고 간지럽게 my my my. I fell in love with you 빠져들고 싶어 네 안에 나비처럼 내 맘에 날아앉아 벌처럼 사랑을 톡 쏘니까 달콤한 유혹에 빠져 나. Oh yeah. Call me your darling, darling 나를 녹여줘. Sugar pop, my lollipop 소리칠 거야. Call you my darling, darling 그댄 달콤해. Oh 화끈해 더 뜨겁게 Only you.